อะไรวะมันไม่ใช่กล้วยอะ อะไรอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเคตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไปไหนอะตรงไป
ตรงไปนี่ทำไมนี่มานี่มานี่โอเคจับดูจับจับ
มันเหมือนเหมือนเหมือนสนามหญ้า อะไรวะ
เป็นไง ลักษณะเป็นไงตอนนี้บอกลักษณะหน่อย แต่โดนถ้วยแล้วเดี๋ยวโดนถ้วยเอา เอามาโอเคหนูจับถ้วยก่อนหนูจับถ้วยก่อนแล้วค่อยๆเข้าไป
เหมือนตูดหมาที่มันมี
ก่อนแล้วค่อยๆเข้าไป
เหมือนตูดหมาที่มันมี
ขนหน้าคนที่ดูชิวาว่า
ตูดตูดหมาที่มีขน
ชิวาว่าเกลียนๆอ่ะ
ตูดหมาที่มีขนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหนูจับถ้วยก่อนโอเคนี่ถ้วยโอเคนี่นี่ถ้วยนะโอเคถ้วยจับเข้าไปข้างใน
หมาเหรอ ถ้วยเออถ้วยถ้วย อะไรวะ
ลองรูปดูลองรูปดูแล้วจะรู้รูปแป๊บนึงห้าวิ
ได้เลยเหรอ หุยมันจะกระเดียมอ่ะมันคืดคืดอ่ะ
มันเป็นไงมันมันมันไหมหรือว่ามันยังไง
มันมันมันอ่ะ
มันมันป่ะ
เมื่อกี้มันเหมือนหมาแต่ไม่เหมือนแล้วอ่ะ
เหมือนอะไรอ่ะจับก่อนจับแล้วก็รูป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 อ่ะตอบไหม
อะไรเฮ้ยมันหัวเด็ก ที่เพิ่งเกิดอ่ะ
หัวกู
เออเราลืมนึกถึงหัวโกบอยไปได้ไงวะ หนูลืมหัวโกบอยไปเลยอ่ะ
เอฟ ซี ชอบเหมือนหมาตูดหมา
จริงจริงๆก็เวลาหมาที่ว่าว่าขนสั้นอ่ะแล้วพี่ไปรูปย้อนนำไป
เอฟ ซี ชอบมากเลย แบบนี้เออแล้วมัน มันมันไง
หนูก็เริ่มคิด
มันมันไง
ว่าโกบอยจะอยู่ตรงนี้
ลืมไปเลยใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้เลยใช่ไหม
ลืมไปแล้ว
ว่าเป็นโกบอยเพราะตอนแรกเราเราเราคิดว่ากล้วยแน่
กล้วยดิแล้วก็เอากล้วยมีหนามใส่กูแล้วหนึ่ง
ใช่ไหมว่า เออ ยังไงก็กล้วยอ่ะ